ของ กทมนะครับก็จริงแล้วก็มีเรื่องเพื่อพิจารณาหนึ่งเรื่องนะฮะก็เป็นเรื่องการขอเลื่อนไออัตราค่าเก็บขยะซึ่งแล้วเขาออกมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วนะที่จะเก็บค่าเก็บขยะง่ายๆเก็บครัวเรือนจากยี่สิบบาทเป็นแปดสิบบาทซึ่งเราก็มองว่าอันนี้สถานการณ์ยังไม่ดีเรื่องเศรษฐกิจโควิดก็อาจจะดีขึ้นหน่อยแต่ว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเรื่องเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยประชาชนก็ถูกกดดันเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นก็เดี๋ยวจะขอนำเข้าสภาเพื่อขออนุมัติเลื่อนไปอีกหนึ่งปีประมาณหนึ่งปีก็โดยที่ เนื่องจากว่าเข้าคราวที่แล้วเนี่ยเป็นสภาชุดที่แล้วเนี่ย เอ่อเขาไม่ไม่พิจารณาเพราะว่าจะรอให้สภาใหม่พิจารณาใครแล้วขอเลื่อนไปแต่ว่าไม่พิจารณาก็เลยต้องทิ้งระยะไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน ก็คงจะเข้าได้ประมาณยี่สิบเก้าสิงหานะครับก็เดี๋ยวจะทำเรื่องนี้เข้าสภาก็คงต้องคงจะขยายไปก่อนขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่อาจจะได้ปรับปรุงข้อบัญญัติใหม่ด้วยให้สอดคล้องกับเรื่องนโยบายและอาจจะฟังความเห็นจากทางสกด้วยเพราะว่าหลายท่านก็จะพูดเรื่องประเด็นเรื่องค่าเก็บขยะเนี่ยเป็นหลักเหมือนกันนั้นเรื่องพิจารณาก็มีหนึ่งเรื่องเรื่องนี้นะฮะ ส่วนเรื่องที่แล้วเรื่องไม่ทราบก็คือเรื่องสถานการณ์โควิดนะสถานการณ์โควิดจริงๆแล้ว ถ้าดูภาพรวมในตัวเลขที่ติดมันก็มีทั้งที่ตัวเลขเป็นทางการของสบคนะตัวเลขทางการก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน สองพัน รายต่อวันแต่ตัวเลขจริงอาจจะสูงกว่านั้นพอสมควรคือคนที่ตรวจ เอ ที เค แล้วก็อยู่บ้านกินยาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยยังไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าทั้งในแง่ของอัตราครองเตียงแดงนะซึ่งตัวเลขของของไอ้ การระบาดชุดนี้เนี่ยโอไมครอนชุดใหม่เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะว่าตัวตัวเลขเตียงแดงนั้นตอนนี้เตียงแดงเราก็ยังพอมีอยู่ เรามีเตียงให้ปิดประตูหน่อยครับ เรามีเตียงที่พร้อมอยู่ตรงนี้ก็คือประมาณเราเราจะเปิด เตียงเขียวหมายว่าไอ้โรงพยาบาลสนามอีกห้าร้อยเตียงนะเผื่อไว้เผื่อรองรับแล้วก็ในการก็จะทำ community isolation ประมาณสามร้อยเตียงเพื่อเพื่อรองรับแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไรก็คิดว่าน่าจะพอเพียงแล้วก็เดี๋ยวกันให้สำรวจสต็อกทุกอย่างไม่ว่าเป็นสต็อกยาฟาวิสต็อกตัวยาโมโน ทีนี้ยาตัวใหม่ที่สาธารณสุขจะให้ใช้คือโมโนฟิลาเวียนะซึ่งก็ค่อนข้างได้ผลนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาคือใช้กับเด็กไม่ได้ ก็อาจต้อง balance ให้กันนี่ก็ลองคำสั่งจากกระทรวงสาธารณสุขแต่ก็เชื่อว่าจากการประสานงานเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องสต็อกยา แต่เดียวกันเราก็ให้สำรวจพวกออกซิเจน concentrator หมายว่าไอ้เตียงสนามเราเนี่ยถ้ามีผู้ป่วยที่หนักขึ้นก็สามารถจะเปลี่ยนให้เป็นเหลืองได้คือสามารถเอาออกซิเจน concentrator ไปไปใส่เพิ่มอย่างให้ช่วยในการหายใจได้นะก็ส่วนเรื่อง community isolation ก็คือเลือกอยู่บางบางชุมชนก่อนก็เตรียมไว้สามร้อยเตียง นั้นสถานการณ์โดยทั่วไปก็คิดว่าก็ว่าน่าจะดีอยู่นะแล้วสภาพของโมโนพิราเวียกับ ยาฟาวิก็ยังไม่น่ามีปัญหาก็มีการประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขอยู่ตลอดนะครับที่ตัวเลขที่สำคัญตอนนี้คือต้องให้ประชาชนทำสองอย่างคือว่าหน้ากากก็ยังควรจะใส่อยู่โดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปดนะคือกลุ่มอายุหกสิบกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวเรื้อรังเจ็ดอย่างแล้วก็กลุ่มหญิงมีครรภ์ นะก็คงต้องใส่หน้ากากเพราะเป็นกลุ่มที่เปราะบางมีโอกาสจะป่วยได้นะฮะก็ แล้วก็วัคซีนตามเกณฑ์นะก็เป็นหน้าเป็นเรื่องที่น่าดีใจต่อนะฮะดูสไลด์เพิ่มหน่อย ก็น่าดีใจคือว่าจริงแล้วของกทมก็มีการฉีดวัคซีนในกลุ่มเปราะบางเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ จริงแล้วก็เนี่ยเรามีการฉีดค่อนข้างเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็เข็มสามเข็มสี่เราก็ได้เข็มสามเราก็ได้ค่อนข้างสูงกว่ามาตรฐานค่าเฉลี่ยของประเทศอยู่นะครับงั้นก็ พี่น้องประชาชนที่อยากจะฉีดถ้าเกิดจะฉีดวัคซีน booster มาได้เลยนะครับที่ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะเอ้ยสนามกีฬาเวทมาได้เลยไม่ walk in ได้แต่ถ้าอยากจะไป walk in ที่ศูนย์สาธารณสุขก็ไปวันศุกร์นะวันวันศุกร์นะถ้าเกิดถ้าจะจองคิวไปได้ทุกวันที่ศูนย์สาธารณสุขนะแต่ถ้าไม่อยากจองคิวอยากจะ walk in ก็เดินมาที่ศูนย์สาธารณสุขวันศุกร์นะหรือไม่ก็ไปที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งได้ทุกวัน อันนี้ก็ช่วยผมว่าตัวเลขล่าสุดอ่ะสไลด์ต่อไปหน่อย ปึ๊บสไลด์ต่อไปครับ ไปเลยโอเค ไปครับ นะก็เห็นตัวเลขของเราก็มีการฉีด booster เยอะขึ้นนะ นี่แล้วก็ขึ้นไปถึงวันหนึ่งพันกว่า พันหกพันเจ็ดนะก็เป็นตัวเลขที่ดีอ่ะประชาชนก็ตื่นตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยมีผู้คนมาฉีดเยอะขึ้นนะก็ผมว่าก็ต้องฝากให้ไปฉีด booster กันนะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็คือ ก็คิดคิดว่าน่าจะยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากแล้วก็มีการทำงานประสานงานอย่างใกล้ชิดกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ส่วนเรื่อง โรงเรียนเนี่ยแล้วโรงเรียนของเราติดตัวเลขที่เราพบเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนนะเรามีนักเรียนอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น คน นั้นก็ติดอยู่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะยัง ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คนก็ยังไม่ได้เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงอะไรแต่ว่าก็มีการให้ guideline แต่โรงเรียนไปในการดูแลนักเรียนนะครับแล้วก็ตัวอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเลขที่ติดอย่างสมมติว่าที่เราฟังข่าวนะจะเป็นโรงเรียนมัธยมเยอะมัธยมเนี่ยจะมีกิจกรรมหลังเลิกเรียนที่เด็กมาเจอกันนะแต่ว่าของกทมเองส่วนใหญ่เป็นเด็กประถม ก็อาจจะมีความดูแลหรือว่ากิจกรรมอาจจะไม่ได้แบบ เยอะมากเหมือนกิจกรรมเด็กมัธยมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ยังไม่ได้ เป็นข้อที่น่ากังวลแต่เราก็มีมาตรการระวังตลอดนะก็เด็กก็จะมีมาตรการตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเรื่องการดูแลการแยกตัวครับสถานการณ์ก็คือยังควบคุมได้แล้วก็เราก็มีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดนะครับ เห็นว่าวันนี้ก็คงวันนี้ประชุมคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการเตรียม รับภัยสาธารณภัยซึ่งนี่เป็นการข้อสั่งการจากกระทรวง มหาดไทยมา ก็จริงแล้วเราทำหกอย่างอ่ะต่อต่อไปเลยสไลด์สุดท้ายเลย ปึ๊บไปเลยครับ นะอันเนี้ย วันนี้เราทำหกอย่างคือการเผชิญซ้อมการเผชิญเหตุสำคัญนะเพราะว่าสองสองหนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นที่บ่อนไก่กับที่เยาวราชเราก็เห็นว่ามันจะมีความไม่เป็นเนื้อเดียวกันระหว่างอาสาสมัครกับผู้บัญชาการเหตุบางครั้งเรามีอาสาสมัครมาจากหลายจังหวัดเลยไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะมันต้องมีการซ้อมการเผชิญเหตุให้ให้ดีกว่านี้มีการตั้งผู้บัญชาการเหตุนะแล้วก็มีการพัฒนาบัญชีอุปกรณ์ให้ดี ทำใบกรอก risk map นะทำทะเบียนอาสาสมัครว่าใครอยู่ตรงไหนมีป้ายให้ชัดเจนนะ อย่างเราเห็นอาสาสมัครที่อายุน้อยเลยสิบสาม สิบสี่ก็มาช่วยดับเพลิงซึ่งอันเนี้ย มันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวอาสาสมัครเอง นั้นต้องมีอาสาสมัครมีป้ายมีเครื่องแบบไว้ชัดเจนนะมีทำคู่มือจัดการสาธารณภัยให้ผู้นำการเขตแล้วก็ผู้รับผิดชอบศึกษาแล้วก็มีหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจนี่ก็ดำเนินการซึ่งคงเป็นแผนระยะกลางระยะยาวต่อไปนะครับ อันอันหนึ่งคือที่ที่แล้วผมได้มีออกคำสั่งเป็นคำสั่งผู้บริหารนะเรื่องการเปิดเผยข้อมูล ของกรุงเทพมหานครก็คือว่าให้กรุงเทพมหานคร ทำการเปิดเผยข้อมูล ต่างๆเป็นระบบดิจิทัลนะโดยให้มีการทำแผนภายในสามสิบวันแล้วก็ให้ดำเนินการ รายละเอียดเนี่ยภายในเก้าสิบวันซึ่งคำสั่งก็ออกไปแล้วก็คล้ายๆเป็นแนวว่าเราเราเดินแน่กับเรื่องการทำ Open Data เปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนทราบและต่อไปนี้ข้อมูลต่างๆที่เรารับมาในมิติต่างๆเนี่ยพัฒนาให้เป็น Digital Format และให้เข้าสู่กระบวนการรัฐบาลดิจิทัลสอดคล้องกับที่ ดี จี เอ กำหนดแต่ที่เราไปลงที่เราไปหาเข้ามาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะครับ ซึ่งต่อไปทำให้ข้อมูลต่างมันไหลลื่นระหว่างสำนักได้ง่ายขึ้นถูกไหมสมมติว่ามาจดขออนุญาตอาคารกับสำนักโยธาข้อมูลเป็นดิจิทัลว่าอาคารสูงกี่ชั้นพื้นที่เท่าไหร่อันนี้ก็ไหลไปสำนัก การคลังได้เรื่องเก็บภาษีแล้วเป็นข้อมูลที่มาถ่ายระหว่างสำนักได้แล้วไม่ใช่ว่าข้อมูลเรื่องตึกอยู่ที่สำนักโยธา ไม่สามารถเอาไปใช้ในการเก็บภาษีได้เพราะว่าอยู่ใน format ที่เป็นอนาล็อกอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดข้อมูลสามารถไหลถ่ายระหว่างหน่วยงานได้เนี่ยการบริหารจัดการมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้ออกคำสั่งมาแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้การใช้ข้อมูลต่างๆมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โอเคในเบื้องต้นก็เท่านี้มั้งครับ
อาจารย์คะอย่างอย่างเรื่องขยะค่ะ เราเราจะจัดปัจจุบันเก็บได้ประมาณห้าร้อยล้านนะคะ
ครับ
นโยบายของอาจารย์ในในวาระปีนี้ค่ะถ้ามีการเลื่อนแล้วเนี่ยอาจารย์มองไว้ที่จะต้องอาจจะจัดเก็บในปีถัดไปเพราะว่าต่อให้เราจะเก็บได้ก็อาจจะไม่ได้มันไม่ได้ทั้ง